ขอบคุณค่ะ โอ้โหแห้ง โดนใส่นัวปะเนี่ย ไปเดินตาม ไปวะรอบนี้เดี๋ยวเดินตาม เฮ้ย ไป พี่ปอเต้ เฮ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยบิตด้วยนะคะแซกกี้ขอบคุณครับ พี่มุมนี้มันไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> แล้วไอ้ตัวหนูเป็นตัวที่เออ มีหมาสองตัว ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว มุมโคตรแคบ น้องพีที่ยืน เอ เอฟ เค ตายปะ
ที่ไหนครับที่ไหน
ตรงไหนพี่
ตกอยู่บนขวาครับเกิดการ double kill กันเกิดขึ้นครับ
ฮาริยา
ผมผมขอยืนยันที่อยู่เจมส์แพทแล้วก็ผม
F ด้วย F ด้วย F F เดินมาจากซ้าย
มันจะไม่รู้ท่อเหรอ
ไม่น่ามันไม่มีมุดท่อจากขวาไปซ้ายนี่
คือ
ตรงหน้าแลบอย่างเดียวพี่
เจมส์ F แพทเต้
แต่ผมผมอยู่คนเดียวข้างล่างผมอยู่ตรงห้อง Wi-Fi
เมื่อกี้เราสงสัยเลย
คุณ ฟุกไปคนเดียวเหรอครับ
ยืนทำอะไรกัน
ผมไม่สามารถ double kill ได้ครับ
คุณฟุกอะไรนะ
ผมไม่สามารถ double kill ได้แน่นอนครับ
ถูกต้องครับ
แล้วพี่เอสพี่เอสอยู่ไหนอ๋อพี่เอสตายโทษที
พี่เอกกับก้าล่ะ
พี่พอพี่ดูเสร็จว่าจีเนเตอร์ quest ขึ้น พี่ก็ลงไปที่ห้องขวา เพราะมีเห็นมีคนบอกว่านัดกันไว้ที่ห้องขวาไม่ใช่เหรอครับ
เอาแล้วลงไปทำไมพี่จงใจจะไปฆ่าซะเลยเหรอ
ไม่ได้ไปฆ่าซะเลยครับ พี่ยืนยันที่อยู่กับก้าได้ครับผม
ก็ฆ่าด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกัน
พี่แต่มันเป็นการ double kill เลยนะ
พี่กาไม่มาตามนัดเหรอ
ไม่ได้ไปเพราะพี่กลัว
คู่กันคือเอาง่ายๆคือ
แม่งดับ
ไม่แต่เอาเอาง่ายๆนะตอนนี้
เอ เอฟ เค กันอยู่อะแล้วก็
คือสี่สี่สี่คนเนี้ยปลอดปลอดภัยแน่ใช่ไหมพี่เจแพท
เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค กันอยู่เลยในมุม
ไม่แล้วพี่พี่เอฟพี่เอฟอยู่ด้วยแต่แรกหรือเปล่า
ไม่พี่เดินมาจากทางซ้าย
เดินมาจากซ้าย
เดินผ่าน
โอเค
คนดูไม่ใจเอฟได้เว้ยเพราะว่าผมดูชีพจรแล้วผมก็วิ่งขึ้นไปบนขวาเพราะผมดูแอดมินก่อน
โอ้ดูชีพจรเสร็จไปบนขวาเลยเหรอคุณฟุ๊ก
พี่จานฟุคือสอง
ผมไม่
ติดกันเลยเหรอใช่ไหม
ข้างบนสี่คนแล้วก็ชีพจรมันขาดวิ่นไปสองคนวิ่ง
ล่อ
คนใส่ดิ
ถามว่าฉันแล้วปะ
กลัวฆาตกรไป
แล้วถ้าพี่เอกอยู่กับก้าด้วย
ใช่ว่า
ยืนยันกันสองคน
ไม่มีอะไร
ผมว่าพี่เอก
ปั่นหรือเปล่าเต้มึงปั่นหรือเปล่า
พี่จำซอกที่แอะแห่พี่ฟุ๊กได้ไหมอยู่ซอกนั้นกัน
อ๋อครบแล้วล่ะ
เอ้ยพี่ปเต้เดินมาแล้วนะ ไปไหนวะเนี่ย ขอแวะมา quest ไม่ได้ทำเลยมัวแต่ยืน เอ เอฟ เค ตุ๊ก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 เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยไฟหน่อยครับมืดจัง กล้า กล้าไม่นะ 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 กล้าไม่นะกล้า กล้าไม่นะ กล้าไม่นะกล้า ไม่ ไม่นะกล้าหายไปไหนแล้ว ไม่นะ กล้า กล้าหายไปแล้ว ไม่นะ เย็บช่วยด้วย ไอ้กา ไม่นะกาไม่ หยุดนะกา กาไม่
พี่ฟุ๊ก
จริงเหรอ
พี่จะวิ่งไปไหนเหรอพี่เห็นศพ
ก็พี่จะหาไอ้ก้าไงใกล้ๆไง
ใส่ร้ายผมอีกแล้ว
เอฟต้องเชื่อพี่เว้ย
ไม่คือสิ่งที่ผมเห็นคือพี่ฟุ๊กเดินวนทำไมพี่ไม่ report ศพ
พี่จะต้องเห็นคาหนังคาตาไง
เหมือนพี่เพิ่งฆ่าเสร็จแล้วแล้วแบบว่าเดิน
ผมไม่ยอมพี่ไม่จะใส่ร้ายผมหรอก
อย่าให้ภาพมันหลอกตาดูก้ามันหมดอย่าให้
ผมผมเชื่อในสิ่งที่เห็นผมเชื่อ ผมเชื่อในสิ่งที่เห็น
เอฟอย่าให้ภาพมันหลอกตาน้องชาย โอ้โหไม่โคตรกักมีแต่คนโง่
กล้า ไม่กล้าหยุดการกระทำเดี๋ยวนี้ กล้า ไม่นะ ไม่นะกล้าไม่นะ ก็หยุดฆ่าคนกล้าไม่ไม่หายไปไหนแล้ววะ กล้าไม่ไม่ไม่นะ ไม่นะกล้าไม่ กล้า
แพทโดนแฟด
ไม่แล้วทำไมแพท
กล้าไม่นะ
ทำไมแพทไม่ report อ่ะ
ชมรมคนเลี้ยงผีดีกว่า
คือแพทแพทแพทโดนผีซื้ออีกแล้วเหรอ
เป็นห้ามกล้าแล้วเป็นพยายามวิ่งห้ามกล้าแล้วกล้าก็ไม่หยุดนะ
ชีพจรมั้งนี่
สรุปแพทเห็นเหรอหรือว่ามองไม่เห็น
เป็นเห็นสี่ศพเลยพี่
ว่าทำไมกูเจอกายแล้วไม่กาย
นึกว่าแพทนึกว่าแพทโดนแฟดไอ้ชิบหาย
คือผมอะพยายามมากพี่เอฟเห็นใช่ไหมที่ผมพยายามเดินไปเดินมาคือผมอะขอคนไปด้วยเพราะผมสงสัยกล้าเพราะว่าตอนนั้นอะผมสงสัยว่าไม่กล้าก็พี่เอกก็พี่ฟุ๊กเป็นสามคนคือ
คนละภูให้กันด้วยไม่ต้อง
คือถ้าเราถ้าเราเอากองนั้นออกได้หมดสามคนจริงๆคือเราชนะเลยต่อให้จานฟุกจะเป็นหรือไม่ก็ต้องเอาออกใช่
ที่ไว้ใจแพท
ฆาตกรในห้องดวงดาวมันกินไปแล้วแต่ทำไม
คือแพท
พี่ห้ามกล้าแล้ว
แพทโดนแฟดเหรอ
แพทมันจงใจไม่ report ทุกครั้งที่เป็นศพผมมันเป็นบ้า
แพท คนกล้าลงลงท่อต่อ
เป็นไม่สามารถทำลายกล้าได้
ผมบอกเลย
คือ
โคตรสุดแบก
ผมโคตรดีใจเลยนะที่แบบว่าโอเคในที่สุด
แล้วแบบ
พยานมากับผม
คนที่เจอคือแบบเป็นจานฟุกด้วยที่
แล้วจานฟุกเห็นหลังเห็นหลังแพทไว
และเอฟใส่พี่ฟุกไม่พักเลย
ไม่ประเด็นคือจานฟุกอะ จานฟุกเดินผ่านศพผมก่อนแล้วเหมือนจานฟุกชะงักแบบเอ้ยศพนี่หว่าแล้วก็จะกลับไปกูจะ report ดีไหมวะ
กูกับมึงอย่างนั้นเหรอไอ้กาย กล้า พี่ไปด้วยได้ไหม ฆ่าหัวพี่กล้าไม่นะมันต้องฆ่ากล้าเหรอเนี่ย
ไอ้นี่ก็เร็วเกินของตา
พี่ quest เหรอ
กล้าฆ่าแล้ว report อย่างนี้เลย
ผมขอร้องผมโดนห้าเกมแล้วผมขอร้อง ผมเป็นแทนนี่หรือเปล่าผมดูชื่อก่อนไม่ใช่
มันกดไม่ได้อะ
กล้าคือมันไม่โอเคแล้วถ้าจะเล่นมุกเดิมเล่นใหญ่ฆ่า report เหมือนรอบนั้นอะไม่เอาละ พอกันทีพี่จะไม่ฟังอีกต่อไป
พี่จะไม่ฟังเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเหรอ
กล้า
กายกาย
กล้ามันชัดมากนะเว้ย
ตรงไหนเนี่ย
หรือว่าเป็นไอเจม
ห้องจรวดพูดเลยผมเดินมาสี่คนกล้าน้องพีผมแพตตี้แล้วผมยืนมองกล้าเข้าไป
พี่ห้ามกล้าแล้วไม่ทันอีกแล้ว
คนที่คนที่จะให้ข้อกระจ่างได้คือแพทแพทว่าไง
หนูห้ามกล้าแล้วพี่มันไม่ทันนะ
ไม่พี่ไม่ยา
ไม่นะ กล้า
ขอร้องเถอะกูขอร้องกล้ามันไม่โอเค
ไม่ขอร้อง
ไปสงบสติอารมณ์ในลาวาเถอะนะไปสงบสติอารมณ์ในลาวาเถอะนะกล้าพี่พูดแค่นี้แหละมันจบแล้วพี่จะไม่อยากให้กล้าต้องมาเล่นบทน้ำตาแล้วพี่รู้สึกสงสารกล้าอีกเหมือนรอบนั้นมันจบเสียที
แต่ยิ่ง message ไปแล้วนะ
ใจยิง message เกลียดกัน พูดทีหลัง พี่โบเต้ พี่เอก พี่เอกดูมายากลหรือเปล่า อืม อืม พี่ไม่แวะมาดูเลยเหรอ
แทนนี่ใครเป็นคนฆ่าแทน
แทน
เอ้าทำไมผมกด report แล้วผมไม่นี่ไม่ขึ้นมาวะ ทุบปุ่มแล้วมันไม่ขึ้นหน้าโหวตอันนี้คือทุกคนเข้าหน้าโหวตกันยัง
เข้า
โอเคงั้นผม bug ผมโหวตใครไม่ได้เลย ผมไม่ขึ้น
ใครใครจับกลุ่มอยู่ด้วยกันบ้าง
มีผมพี่เอกแพตตี้จานฟุกอยู่ข้างใน แล้วทีนี้ผมดูชีพจร
ไอ้ตรงไอ้ตรงที่ซ่อมไฟเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ ผมอยู่กันตรงห้องแอดมินสี่คน แล้วทีเนี้ยจานฟุกอยู่ตรงห้องชีพจรล่าสุดนะ แล้วผมออกซ้ายไปกับแพตตี้กับพี่เอกกลับมาผมกดดูชีพจรจานฟุกตายผมเลยเดินมาทุบปุ่ม ใครไม่ได้อยู่ด้วยกันบ้าง
กาย
ทำไม
ไม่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 เดี๋ยว
ทำไมกายไม่ไปหาศพอ่ะ
คือผมจะบอกให้ศพอะอยู่ตรงที่ดูชีพจรเลยครับ
เอ้าแต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นใครเลยนะ
ใช่จริงๆศพอยู่ตรงชีพจรเลย
ดูจากกล้องล่าสุดก็เจมส์ใกล้ฟุกไม่หรอ
ผมดูกล้องค้างอยู่แล้วพอผมปิดปิดไอ้หน้าต่างชีพจรผมเห็นศพจานฟุกอยู่ตรงเท้าผมเลย
ชัดเลย
มันมีคนที่พยายามจะป้ายยาผมอะผมว่านะ
แล้วน้องแพทรู้เปล่าว่าพี่พี่เดินไปไหน
หนูไม่รู้หนูจะเดินไปปิดไฟ
แต่พี่เจมส์บอกว่าสงสัยผมตั้งแต่เกมที่แล้ว
จะเดินไปปิดไฟหรอ
จะเดินไปปิดไฟใช่
ไม่เกี่ยวเกมนี้นี่คือกายบอกกายมาดูชีพจรก่อนแล้ว
อันนี้คือเกมนี้นะพี่หมายถึงเกมนี้รอบที่แล้ว รอบที่แล้วพี่บอกว่าพี่สงสัยกาย
จะเดินไปปิดไฟ
นั่นแน่ นั่นแน่ลืม
สงสัย
ไม่แต่เกมนี้ก็สงสัย ไปเหมือนกัน
กล้าตาย
ไม่ง่ายสงสัยทุกเกม
พี่สงสัยผมทุกรอบ แต่ประเด็นคือตอนผมดูชีพจรเมื่อกี้เลยนะก่อนมาทุบปุ่มอ่ะ ผมเห็นว่าตายไปแล้วนะ แล้วคือผมไม่เห็นพี่ด้วยตรงนั้นอ่ะ ผมไม่เห็นพี่เลยเพราะถ้าสมมติพี่บอกว่าพี่เจอศพตรงนั้นจริงๆอ่ะ ผมต้องเจอพี่
ไม่ไกลก็เจมอ่ะ
โมเดเต้ไหม
กายผมว่ากายจริงนะผมผมเป็นคนกด report อ่ะ
คือผมกด skip ไม่ได้หรอวะ ผมกดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ผมอยู่ออฟฟิศ
แล้วใครไปโหวตกายเยอะขนาดนั้นน่ะมีสีแดงสีนึง
เอ้านี่ผมตกน้ำเหรอ
ใครโหวต
ลาก่อน
ว่ายน้ำ
ฝากด้วยแล้วกันนะพี่เจมส์
ไม่นะกาย กายฝากปิดประตูหน่อยสิ แกล้งฟังปิดประตูหน่อยสิ ไม่มีแต่คนขี้สงสัยอ่ะ
อะไรเนี่ยอุกอาจอีก
ยังไงครับยังไงครับ
แล้วเหรอ
ก็ไม่เป็นตามนั้นแล้วก็นึกว่าแพทพูดผิดกับคำว่าปิดไฟกับเปิดไฟ
ก็แพทเดินไปปิดไฟจริงๆพี่
ยิ้มมุมปากซะด้วย
ท่านแน่
งั้นก็เป็นไปตามไอ้ phase แรกเลยที่อาได้ message ไว้อะแพทกับกายอะ
คือโหวตใครเนี่ย
โหวตพี่ไงผมโหวตพี่น่ะ
ผมโหวตคนที่บอกปิดไฟอ่ะ พี่ปิดไฟปะล่ะ
ผมผมบอกปิดผมบอกปิดโหวตโหวตผมด้วยพี่
แต่โหวตเจมส์พี่จะโหวต
แต่หน้าโหวตเอง
เจมส์
พี่เอาจริงเหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะ